สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เบิ้ล ปทุมราชเป็นคนขี้เหงาชอบเฝ้าผู้หญิงที่มีสามีแล้ว ความลับของนักร้องลูกทุ่งชื่อดังเบิ้ล ปทุมราชถูกเปิดเผยหลังจากที่เจ้าตัวมานั่งพูดคุยกับนักร้องตัวแม่อย่างเจนนิเฟอร์คิมกับเรื่องราวความเป็นหนุ่มขี้เหงาในรายการผมขี้เหงาแค่ไหนชอบไปเฝ้าภรรยาคนอื่น EP 123 เจ๊คิมกินรอบวงเบิ้ล ปทุมราชซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับและเล่าให้ฟังว่าเป็นคนโดดเดี่ยวมากจนไปเฝ้าคนที่เขามีสามีแล้วจนเขาไล่กลับบ้านและสามีเขาก็อยู่ครับก็มีบ้างมันเป็นจังหวะที่อ้างว่าไปคุยถ้าสามีเขาไม่อยู่เราก็คิดไปเยอะกว่านั้นแต่ส่วนใหญ่สามีเขาอยู่และที่ผมไปเฝ้าส่วนใหญ่ก็สวยสามีเขาก็หึงหวงผมก็ไม่ค่อยได้โอกาสอะไรมากถามว่าชอบอะไรในตัวเขาถึงไปเฝ้าเจ้าตัวกล่าวว่าไม่ได้ชอบอะไรมากคือเขาก็สวยแต่ก็ไม่ได้ขนาดทำให้ผมถึงกับต้องไปเฝ้าบางทีอาจจะเป็นเพราะว่าไม่อยากอยู่บ้านคนเดียวและบ้านมันใกล้อยากจะไปเล่นอะไรแบบนี้มากกว่าคนที่พูดถึงคือพี่ตุ๊กกี้เหรอครับคือผมเจอกับพี่ตุ๊กกี้ในงานเราเป็นสายนาฏศิลป์เหมือนกันผมรู้ว่าถ้าวันนี้ผมมีลูกกับพี่ตุ๊กกี้มันน่าจะเป็นการกลายพันธุ์ที่ดีมากๆถ้าเป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำผมสมมุติเฉยๆเขาน่ารักอยู่ด้วยแล้วสบายใจแม้เขาจะดูเป็นคนตลกแต่เขาซีเรียสนะเวลาเกิดดราม่าหรืออะไรก็จะไปกระทบใจเขาผมก็เลยชอบไปคุยตลกกับเขาถามว่าเป็นคนหลายใจไหมเจ้าตัวกล่าวว่าผมไม่รู้ว่าคำว่าหลายใจคือยังไงอาจจะมีผู้หญิงคุยเยอะเหรอถ้าตอนยังไม่มีแฟนก็มีคุยหลายคนก็มี 3-4 คนสมัยก่อนนะคุยแต่ไม่ได้คบคุยเฉยๆผมเป็นคนขี้เหงาเขาก็อาจจะเหงาเหมือนกันชีวิตที่จะตัดสินใจมีใครสักคนหรือเปิดตัวใครสักคนให้แฟนเพลงหรือผู้คนที่อยู่รอบข้างยอมรับคิดเสมอว่าต้องแลกกับกระแสติดตามที่น้อยลงแต่พอได้อยู่กับเขาและอยู่กับแฟนเพลงของเราจริงๆกลับรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำกับการที่เราให้เกียรติหรืออยู่บนโลกความจริงกับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราเรียกว่าแฟนผมคิดเสมอว่าวันไหนที่เขารักในตัวตนของเราเขาก็จะรักในสิ่งที่เราทำไปด้วยแม้บางครั้งมันอาจยากที่จะรับได้กับบางกลุ่มที่เขากำลังชื่นชมในความสามารถและความโสดของเราแต่ผมเชื่อว่าวันใดที่เรามีความสุขนั่นคือสิ่งที่เราอยู่กับมันด้วยความจริงไม่ใช่เพียงหลบซ่อนเพื่อต้องการหรือแลกกับชื่อเสียงและความนิยมแต่เป็นทุกข์ในใจบางคนอาจคิดว่าอายุยังน้อยอยู่เลยยังมีสิทธิ์เจออีกมากมายแต่สำหรับผมอดีตไม่รู้ว่าเป็นยังไงอนาคตก็ยังมาไม่ถึงแต่ปัจจุบันเธอคือคนที่ผมเลือกเธอเป็นเด็กเรียนเก่งยิ้มง่ายไว้สวยแม่คนอีสานฐานะทั่วไปพ่อคนสวิตเซอร์แลนด์มีพี่ชายหนึ่งคนเรียนเก่งนิสัยดีครอบครัวภูมิฐานบ้านๆแต่มั่นคงมีโอกาสเจอกันแค่ปีละ 3-4 ครั้งครั้งละ 6-7 วันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Social News ขอบคุณครับ